สวัสดีครับ มามื้อนี้มาแกงหน่อไม้เด้อครับพี่น้องครับ หน่อไม้หามื้อเช้านี่แหละเนาะครับเนาะ นี่ก็มีเห็ดนะ เห็ดฟาง เห็ดกระตันนะครับ หรือเห็ดหูหนูเนาะครับ แล้วก็บวบเนาะครับ บวบชะอมเนาะครับ หรือว่าผักขาบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ใส่ผักหลายๆนะครับ หน่อไม้ก็พอหลาย พอได้แกงอยู่เนาะครับ มื้อเช้านี้เนาะ พอเฮาหามื้อเช้านี้เนาะครับเนาะ เอามาแกงกินยามเที่ยงนะ โอ้ย คักปานหยังครับพี่น้องครับ ก็มีเห็ดหูหนูเนาะครับ เห็ดหูหนู เห็ดฟางนะครับ แล้วก็ชะอมเนาะครับ ชะอมหรือว่าผักขะบ้านเฮาเนาะครับเนาะ แล้วก็พริกลูกโดดนะครับเนาะ แล้วก็ข้าวเบือนะครับเนาะ หรือว่ายานางนะครับ ยานางข้าวเบือนะครับ ที่เฮาตำไว้นะครับเนาะ มาลุยกันเลยครับ มาแกงกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางคนเพิ่นก็มักยีเอาเนาะครับเนาะ เอาแต่น้ำเนาะครับเนาะ แต่เฮามักตำเนาะครับ มักตำจะเข้มข้นกว่านะครับ เข้มข้นกว่าที่เฮาไอ้เอาแต่น้ำเนาะครับเนาะ นี่ก็ตำข้าวเบือนะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ก็มีพริกนะครับ มีพริก มีเกลือ มีใบยะนางนะครับเนาะ บ่มีหยังหลายนะครับ ก็เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้นะครับเนาะ ใส่น้ำเขียวๆนะครับเนาะ เป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะ น้องแพรวพามาแกงหน่อไม้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ เป็นเมนูบ้านๆนะครับเนาะ เป็นเมนูบ้านๆนะครับเนาะ อันนี้ก็ขาดบ่ได้นะครับเนาะ นอกจากส้มตำกับแกงหน่อไม้นี่แหละเนาะครับเนาะ เอาน้ำยานางลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำใบยะนางลงไปนะครับ ที่เราตำว่างหั้นเนาะครับเนาะ ตำใส่ลงไปเลยนะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ สูตรบ่ตายโตเนาะครับเนาะพี่น้องครับ สูตรบ่ตายโตเนาะครับ ไผมักแบบใดนะครับ ใส่หยังก่อนก็ใส่ลงไปนะครับเนาะ ของน้องแพรวก็ใส่ใบยะนางลงไปนะครับ น้ำยะนางวังหันนะครับเนาะ ที่เราตำวังหันนะครับ ตำสักพักแล้วก็ท่าให้หม้อเดือดซะก่อนนะครับเนาะ หายามมื้อเช้านะครับ หายามมื้อเช้าแกงยามมื้อเที่ยงนะครับ ใส่น้ำใบยะนางลงไปนะครับเนาะ จะได้เข้มข้นนะครับเนาะ เอามาตามด้วย ตามด้วยเห็ดนะครับ ใส่เห็ดลงไปนะครับ เห็ดหูหนูนะครับ เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดฟางนะครับเนาะ ของแซ่บเลยนะครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ เพิ่นมักใส่เห็ดหยังก็ใส่ลงไปนะครับเนาะ สูตรบ่ตายโตเนาะครับเนาะ ใส่ผักหลายๆจั่งแซ่บนะครับ ใส่เห็ดลงไปนะครับ ตัวที่ยังบ่เปื่อยนะครับเนาะ ตัวที่เปื่อยยากนะครับเนาะ เราก็ใส่ลงไปก่อนนะครับ ตัวใด ตัวใดที่สุกไวเราก็เอาเก็บไว้ทีหลังนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับเนาะ พักไว้นะครับ พักไว้ให้หม้อเดือดซะก่อนนะครับ หม้อเดือดสักพักหนึ่งนะครับ เป็นไดครับหม้อเดือดแล้วครับ มาเด้อนะครับ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อครับ พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเนาะ มากินแกงหน่อไม้เด้อครับ อันนี้ก็เติมปลาร้าลงไปนะครับ ปรุงรสได้เลยนะครับเนาะ หม้อเดือดแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยนะครับ ตามใจชอบนะครับเนาะ เรามักรสใดนะครับ รสชาติแบบใดเราก็เติมลงไปนะครับ เติมน้ำปลาร้าลงไปนะครับเนาะ น้ำปลาร้าผงชูรสแค่นั้นนะนะครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายนะครับ น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าผงชูรสนะครับ ถ้ามันจางเราก็เติมเกลือลงไปนะครับ เติมเกลือลงไปได้นะครับเนาะ แต่ละสูตรบ่ตายโตนะครับเนาะ ใส่ลูกโดดลงไปนะครับ ใส่พริกลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยบวบเนาะครับเนาะ บวบลงไปนะครับเนาะ แล้วแต่ไผมักฟักทองก็ใส่ฟักทองได้นะครับเนาะ ไผมักบวบเราก็ใส่บวบลงไปนะครับ พี่น้องครับ แล้วแต่เราสิใส่นะครับเนาะ ผักหยังเราก็มีหยังก็ใส่ไปนะครับเนาะ เรามีอยู่ในบ้านผักหยังนะครับ ผักหยังก็ใส่ไปนะครับเนาะ แฮ่งแซ่บ แซ่บคือเก่านะครับ แนวกินบ้านเราก็แซ่บคือเก่านะครับ บ่ว่าสิใส่หยังนะครับ ใส่หยังลงไปก็แซ่บคือเก่าครับ อีสานบ้านเราเนาะครับเนาะ แนวกินบ้านบ้านนี่ของแซ่บเด้อครับ พี่น้องหากินยากนะครับเนาะ หน่อไม้ก็เพื่อสิได้มาแต่ละหน่อแต่ละแหนงนี่ก็โอ้ย ม่น ม่นแล้วม่นอีกเด้อครับ พี่น้องครับ บางคนเพิ่นไปหาแนวใดก็บ่ได้นะครับ พี่น้อง แต่นี่น้องแพรวไปหานะครับเนาะ พอได้แกงอยู่นะครับเนาะ พอแล้วเที่ยงอยู่นะครับ ก็ได้หลายเติบอยู่นะครับเนาะ เอาบวบลงไปก็ถิ่มไว้สักพักนะครับเนาะ ให้บวบสุกซะก่อนนะครับ แล้วจั่งเอาผักลงนะครับเนาะ ผักลงแล้วก็เสร็จนะครับ ก็บ่มีพิธีพิธีอิหยังมากมายนะครับเนาะ เมนูง่ายๆนะครับ เฮ็ดกินง่ายๆนะครับเนาะ เพื่อสิได้กินก็โอ้ยยากอยู่เด้อครับพี่น้องครับ <laughs> ไปหามาแล้วก็มาปอกนะครับ มาปอกแล้วก็มาต้มเนาะครับเนาะ ต้มไว้หน่อไม้ขมเนาะครับ เพื่อสิได้กินนะครับเนาะ ต้องใช้เวลาบ่แม่น บ่ว่าหยังนะครับเนาะ บ่ว่าหยังนะครับ ถ้าเราไปหาเองมาทำกินเองนะครับ มันจะยากอยู่นะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ บ่คือเราย่างถือเงินไปตลาดเด้ครับ ถือเงินไปตลาดแล้วเออตัวนั้นแหละ ได้ไวนะครับ อันนั้นบ่ยุ่งยากนะครับเนาะ เติมน้ำปลาลงไปสักหน่อยนึงนะครับ ถ้าเราใส่บวบลงไปมันจะจางนะครับเนาะ ใส่บวบมันจะจางนะครับเนาะ เราใส่เกลือลงไปก็ได้นะครับ เกลือน้ำปลาก็ได้นะครับเนาะ ใส่ได้ตามใจชอบเราเลยนะครับ เรามักแนวใดนะครับ รสชาติแนวใดเราก็ใส่ลงไปนะครับเนาะ เครื่องปรุงก็ใส่แค่สองสามอย่างนี่ก็แซ่บแล้วนะครับ บางคนเพิ่นก็ใส่ผักสะแงงนะครับเนาะ ผักสะแงง ผักสะแงะนะครับ แล้วก็ผักชะอมเนาะครับ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทุกผักนะครับ เราอยากผักหยังเราก็ใส่ลงไปนะครับเนาะ เรามีผักหยังอยู่ในเรือนเราก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วแต่นะครับเนาะ มักแนวใดก็ใส่ลงไปนะครับเนาะ เพราะว่าสูตรแต่ละสูตรบ่ตายตัวนะครับพี่น้องครับ แซ่บคือเก่านะครับ ผลสุดท้ายก็แซ่บคือเก่านะครับพี่น้องครับ แกงยามใดแซ่บยามนั้นนะครับเนาะ คือส้มตำนั่นแหละนะครับพี่น้องครับ ขาดบ่ได้นะครับ ส้มตำก็ได้ ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนตำเนาะครับเนาะ ตำแซ่บตำบ่แซ่บก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องครับ ถ้าตำแซ่บนี่ดึงใบหูก็บ่ออกเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> แกงหน่อไม้ก็คือกันนะครับ แกงแซ่บก็ดึงใบหูก็บ่ออกคือกันเด้อครับพี่น้องครับ ของแซ่บบ้านเฮาเนาะครับ เฮ็ดแนวใดก็แซ่บนะครับพี่น้องครับ ของหายากนะครับเนาะ อีสานบ้านเฮาเนาะครับ เพิ่นอยู่ไกลนะครับ ทางไกลเพิ่นก็คิดฮอดบ้านนะครับเนาะ อยากกินแนวบ้านๆนะครับเนาะ อยู่ไกลเพิ่นก็กินแนวบ้านๆก็บ่คือบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ใส่ผักลงไปเลยนะครับ ใส่ผักลงไปนะครับเนาะ ใส่ผักชะอมนะครับ ผักขาบ้านเฮานั่นแหละเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปนะครับ จะได้หอมๆนะครับพี่น้องครับ แล้วแต่คนมักนะครับ มักแนวใดผักหยังเราก็ใส่ลงไปนะครับเนาะ เอาของเดียวหาได้ในบ้านเนาะครับเนาะ มีหยังเราก็ใส่ลงไป บ่ว่าผักชะอม บ่ว่าผักสะแงะ ผักสะแงงนะครับเนาะ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทุกแนวนะครับ ใส่ได้ทุกผักนะครับเนาะ เฮามีผักหยังเราก็ใส่ลงไปนะครับ แซ่บคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้น้องอู๊ดและน้องแพรวก้าวต่อไปเด้อครับพี่น้องครับ สู้ๆกันต่อไปเด้อครับ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้กันไปยาวๆเนาะครับ สู้กันต่อไปนะครับ จับไม้จับมือกันไปยาวๆเด้อครับ พี่ๆน้องๆครับ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้นะครับ ชิมเบิ่งนะครับว่ารสชาติเป็นแนวใดนะครับเนาะ รสชาติได้แล้วบ่นะครับ ถ้าได้เราก็ปรุงได้เลยนะครับ สุกแล้วนะครับ อันนี้ก็สิประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ก็สุกแล้วนะครับพี่น้องครับ แกงหน่อไม้นะครับ หายามเช้า แกงยามเที่ยงนะครับ โอ้ คักปานหยังครับพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ พี่ๆน้องๆเด้อครับเด้อ มามามาครับ กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อครับพี่น้องครับ ไผอยากก็มาเด้อครับ พี่ๆน้องๆครับ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อครับ พี่น้ำตาลมากินแกงหน่อไม้เด้อครับ พี่น้ำตาล พี่นิตยานะครับ พี่ๆทุกๆคนนะครับเนาะ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อครับ พี่พงษ์มากินแกงหน่อไม้เด้อครับ พี่พงษ์ครับ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่นะครับ พี่ตองนะครับ พี่ตองมากินแกงหน่อไม้เด้อ พี่วิไลนะครับ กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ พี่ๆน้องๆทุกๆคนเด้อครับเด้อนะครับ มามามาครับ มากินแกงหน่อไม้นะครับ หรือว่าแกงเปอะเนาะครับ อันนี้แกงอีสานเด้อครับเนาะ แกงทางภาคอีสานนะครับเนาะ ก็ ก็หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ เป็นตากินบ่ครับ ควันออกถ้วยๆนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆมากินนำกันครับ สวัสดีครับ